ทีนี้มาหัวข้อที่ 2 ที่บอกว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อ entrepreneurial creativity นะคะอ่ะก่อนที่จะไปหัวข้อที่2อ่ะมาดูอันนี้ก่อน สมมุติว่าอันนี้เราโอเคแล้วนะ นี่นะ หัวข้อว่ามัน meaning มันหมายถึงอะไรใช่ไหมคะ เราเอา1 3อันนี้ไม่เอา4ไม่เอา4ไม่เอาอ่ะสมมติ5เอา อันนี้ต้องเอาตั้งแต่ meaning นะหัวข้อที่ 1.1 โทษทีสลับกันนิดหนึ่งอ่ะเราเอา 135 นะคะ เดี๋ยวขอย้อนไปหัวข้อที่ 1.1 ที่เราเอามา dimension ไม่ใช่ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น 135 ที่เราเอามาใช่ไหมคะทีนี้ paper ที่ 135 ที่เรามาเสร็จปุ๊บ อันนี้คืออันที่ 1 อันที่ 1 เนี่ยนะคะ จะทำรายการอ้างอิงต้องเอารายการอ้างอิงมาด้วยเลย นี่ค่ะ cite ค่ะ cite เสร็จปุ๊บ เลือกเลยค่ะว่าจะเอา APA MLA Chicago หรือ Vancouver มีทุกอย่างให้เลือกสรร แล้วก็เราเอา APA แล้วก็ copy นะคะ แต่บางทีเนี่ยมันขึ้นมาไม่เต็ม เคยลองแล้วไม่ขึ้นชื่อผู้แต่ง ถ้าเกิดขึ้นมาไม่เต็มนะคะ ก็ให้ต้องไปเปิด paper อันนี้นะคะ แล้วก็ต้องไปเลือกที่ชื่อเรื่องแล้วไปเข้าเอาชื่อเรื่องอะไปวางใน Google Scholar อีกทีหนึ่งทำให้ดูก็ได้แหมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย นี่นะ เพราะบางทีเนี่ยเคยลองใช้อันนี้เหรอมันไม่เต็ม มันมาแบบชื่อผู้แต่งหาย ก็ไปเปิด Google Scholar แล้วก็เอาชื่อเรื่องวางนี่อันนี้ paper เดียวกัน แล้วก็ไปทำเนี่ยค่ะ อ้างอิงตรงเนี้ยจาก Google Scholar มาเต็มแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร เราเอา 135 ใช่ไหมคะ 1 มาเลยค่ะ 1 APA copy text มา copy แล้วจ้า แล้วเธอก็ทำตรงนี้ออกมาค่ะ reference 1 มาแล้วค่ะ 1 แต่ทีนี้ตรงนี้มันทำเป็นระบบตัวเลขอยู่ เราก็ต้องทำเป็นระบบที่มันเป็น APA ด้วย ซึ่งหลังจากอันเนี้ยทำงานได้โคตรไวขึ้นมากเลย อันนี้ 4 คน 4 คนต้องเป็น et al นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันที่ 1อ่ะคนที่ 3 ไปต่อจากคนที่ 3 อันนี้คนที่ 1 คนที่ 2 ไม่ใช่ อันนี้ paper ที่ 2 เราลัดตัดทิ้งไปแล้ว อันนี้อันที่ 3 เนี่ยเห็นไหมมาแค่นี้ มาแค่นี้ก็ต้องจริงๆเราต้องเอาไปวางใน Google Scholar นะ เอาชื่อเรื่องไปใส่ใน Google Scholar เพราะว่า reference มาไม่ครบแต่จริงไม่ทำให้ดูละเอียดขอกอ ขอกอมีคนงงขอกอคืออะไรขี้เกียจอันนี้ได้มาจาก ขอกอ อันนี้จ้ะอันนี้สองคนสองคนก็ใช้แบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ นะคะอันต่อไปสุดท้ายคนที่ห้า คนที่ห้าหมายถึง paper ที่ห้า อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า paper นี้ค่ะเห็นไหมคะ paper นี้เห็นไหมโดนเลยมี creativity มี entrepreneur มันถึงเราถึง คัดเลือกเพราะว่าขนาดแค่ชื่อเรื่องที่มันเอามาก็ โดนเต็มๆ เวลาคัดเรื่องก็อาจจะดูว่ามันเอามาจาก อะไรแบบนี้ด้วยก็ดีเหมือนกัน ต่อไปอันนี้คนเดียวนะคะ คนเดียวก็ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยค่ะก็เอาไปใส่ไว้ในงานของเราได้เลยคือมันเขียนให้เลยนะแต่สิ่งหนึ่งก็คือขอเขียนประโยคสรุปนิดนึงนะคะแล้วก็เขียนประโยคนำอีกสักหน่อยว่ามันเป็นประโยคที่แบบว่าสรุปแล้วความหมาย ของไอเนี่ยคืออะไรนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วประโยคนำมันค่อนข้างที่จะ เขียนมาให้ดีอยู่แล้วนะคะแต่ประโยคสรุปแบบไม่มีต้องมีสักหน่อยนะก็อันนี้นะคะก็ จบแต่เวลาอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือในหัวข้อที่2เนี่ยก็คือว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งผลต่อตัว ปัจจัยหรือตัวแปรต้นน่ะที่มันส่งผลต่อ ความคิดสร้างสรรค์เชิงผู้ประกอบการนะทีนี้คำถามจะถามว่ายังไง factor affecting 4แต่ต้องเป็น what are factor โทษที factor affecting อ่ะ what factor affect อย่างนี้เลย เห็นไหมมันขึ้นมันโชว์เดาคำถามก็ใช้คำนี้แนะนำคำถามมาให้เราด้วย เห็นปะ5 paper อีกแล้วจ้าบอกแล้วมันชอบมา5นะคะ การเลือกเนี่ยดูว่าจะเอาประโยคไหนดูจาก paper ที่มันสรุปมาก็ได้ชื่อเรื่องเนี่ยอันนี้เห็นป่ะชื่อเรื่องปุ๊บค่อนข้างจะตรง อันนี้ไม่ค่อยตรงเลยอะไรเนี่ยเห็นป่ะถึงบอกว่าเรื่องแรกอาจจะตรงเสมอนะคะแล้วก็เรื่องที่สองอะไรไม่ค่อยตรง เรื่องที่สองไม่ค่อยตรงแล้วก็หมายเอาปูนหมายหัวไว้ได้เลยว่าประโยคของที่จาก paper ที่สองเนี่ยมั่วมานะคะมั่วมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หญิงถึงบอกไงว่ามันต้องมีระดับการตัดสินใจ เท่าหญิงอะนะแล้วรู้ได้ไงว่า paper ที่หนึ่งตรง มันก็เนี่ยการค้นหาปัจจัยที่สร้างความคิดสร้างสรรค์นี่มันอย่างนี้เลยอะแล้วส่วนอันนี้มันก็ paper ที่สองมันก็พูดผิวๆมันไม่ได้มีบอกว่ามีปัจจัยอะไรนะคะ How activity effect อันนี้ยังพอได้เอออันนี้อันที่สามโอเค อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะว่าสรุปข้อควรระวังนะ คือหนึ่งนักวิจัยเนี่ย ควรที่จะมีระดับการตัดสินใจ หรือว่ามีประสบการณ์ในการคัดเลือกประโยคอันไหนเอาเอาอันไหนเอาเอาออกหรือเอาไว้เนี่ยได้ดีทีเดียวนะคะ อันที่สองนะคะ เวลามันเลือก paper มาเนี่ย เหมือนกันเนี่ย เอามาห้าเอามาห้าทั้งนั้นเลยอะอาศัยไวอะแต่ไม่งานละเอียด ไม่งานละเอียดเท่ากับเดิมก่อนที่หญิงจะใช้ AI หญิงจะใช้ Google Scholar อ่ะลองดู Google Scholar นี่นะคะ Factor มันจะมาเยอะกว่า มันมาเยอะกว่า มันมาเยอะกว่า มา นี่เลย เห็นไหมคะ Google Scholar เยอะกว่า แล้วเราจะค่อยๆเลือกได้เยอะกว่า อันนี้แบบงานเร็ว ทำทีละย่อหน้า ทีละย่อหน้า แล้วก็มาแบบ มาแค่5 paper เขียนมาให้เลย แล้วถ้าอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันงานเร็ว แล้วก็เขียนมาให้เลย โดยที่มันน่าจะดึงมาไม่แค่ไม่เยอะเท่า Google Scholar อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเราทำ Google Scholar อย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นไหมคะ อันเนี้ยอ้างโดยเนี่ย เฮ้ย เอามี paper นี้ท่าทางมันจะเจ๋ง มีคนเอาไปใช้ต้อง 169 คนละ แสดงว่า paper เนี่ยคือของดี ตรงนี้มันจะโชว์คุณภาพของ paper ที่เอามาใช้ได้ด้วย แต่สำหรับ AI อันเนี้ยมันเอามาหมดอะโดยที่มันก็เร็วดีนะ มันก็เขียนให้เราเลย มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ อันนี้ละกันนะ แล้วเราก็สามารถดูคุณภาพวารสารได้อีก เนี่ย อันเนี้ย โอ้โห มีคนเอาไปใช้ต้อง 232 คนละ แสดงว่าเป็น paper ที่ดี แล้วก็ดูคุณภาพวารสารที่ลงไปได้อีกว่า เฮ้ย วารสารอันเนี้ยน่าจะดีหรือไม่ดี มันแสดงถึงคุณภาพของ paper ได้ด้วยนะคะ งั้นก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ยาวหน่อย แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่คลิปสอนนะ เป็นคลิปรีวิวละกัน โอ้โห จะ 20 นาที